เวลาผมบ่าวมานี่แบบเขาขึ้นมานั่งยืนนี่แบบเขาอย่างนอนก็ได้บ่านองคันคขาันคันเขานอนเขาก็ลุกคันนั่งคันนอนพบกันนี่บ่ได้บ่น้องบ่ได้มันทิพย์นอนด้วยซื่อๆนั่นแหี่แม่นอน้วยซื่อๆก็ยังบ่ได้ก็แสดงนอนใกล้กันก็บ่ได้บ่ได้คันเขานั่งนะสิทีวีสัมเด็จก็ได้โอ้ใกล้สัมเด็จด้วยว่ากอดกันสมมุิว่ากอดกันก็ได้เนาะนี่สัมเนียก็ได้ท่านั่งชุบหน่อย สบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเลยสบายดีอีกคนหนึ่งเป็นยังไงน้อยินดีตอนนับกว่าจุดสองเบาไก่คนทรรมหากินที่เก่าเมเนีมาทายอยู่ในห้องน้องน้องคือเก่าน้อยน้องจอยเพราะว่าฝนตกทางน้องพี่น้องฝนตกทางเนาะแต่ก็ได้ทายประหยัดเชียงฝนรบกวนเมเนกเขามาในห้องน้องคือเก่าสบายดีน้องจอย สบายดีอ๋อสบายดีน้อยสบายดีเด้อแต่งตัวงามบ่ดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยขึ้นหลายก่าเก่าฮะขึ้ลายก่าเก่าขึ้ลายก่าเก่าบ่ได้ไปสิได้เนาะาไเนาะอ่เป็นไฝนตกบ่ได้ไปไสบ่แม่นฝนตกมื้อนี้อืมฝนตกแล้วบ่ได้ไปเวียกแม่นอ๋อคือบ่แข่งฝนเลยซะแข่งบ่ได้ย่านเปียกหนาวหนาวคือบ่ใส่เสื้อเสื้อกันฝนไป ผมมียางพ่นในยางนอนผมมีเสียกันพ่นมีแล้วก็ยางนอนนี่กับฝนตกแสดงว่าฝนตกเงี้ยนะยางนอนปั๊บเดี๋ยวได้เหนอเป็นเนื้อเลยอ้พี่น้องน้องพน่าฝนตกเลยอ๋อเห็นรียแบม่ได้เนาะเนาะเพราะว่าห้ามามันหนึ่งก็บยางฝนตกอลไรแบบนั้นเปลียนเข้ากปน้องๆไนก็คือสีอยู่เกันคือจีบเปียกเนาะเป็นังไรโดนหมดได้มาเป็นังไรสถานะเรื่องหัวใจเป็นังไรเนาะ คือเก่าคือเก่าจังไรอันคือเก่าแบบมันมันเน่าหรือมันเม็นแบบมันยังสดบ่มันยังหอมเออมันยังหอมฮาคนหักโอ้ยังยังหาคนหักคือเก่าเปิดใจคือเก่าอีกเปิดใจคือเก่าบ่กแต่เปิดเปิดแต่ห้องไรนี่ยมันมีคนล้มอยู่เนาะแต่โดนแล้วเปิดเนาะมัมีแนวคิดคนขี้ไร่คนขี้ไร่มันมีคนอยากล้มคนขี้เงียขี้ไร่แล้วมันมีคนล้มบ่แมนโปะขี้ดใจบ่อกไงขี้ไร่บ่ กันตะเกานี่ยโมขี่ลายงามไม่จำเลยนะจนจนจนกระทนไดนะวะไอ้จนทนไหนบอเอาน้องจนทนไหนบอเนาะแมนบอเห็นนังเลยบมมี่ที่บอกเปิดใจบอกกันนะบอกกันแบบสีคนนัเปิดใจแต่บมมี่พูดมากเนี่ยบมมี่คนร่มนแท้บอกอน แต่ว่าเอฟซีนี่ยังมีอยู่ที่เอฟซียังโทรลมยังคุยหาน้องยังมีเพิ่นแชทเพิ่นคุยนะมีเนาะมีอยู่เพิ่นแชทเนี่เปิ้นเพิ่นว่าเกี่ยวกับยังเพิ่นแบบว่าอยู่บ่แบบเกี่ยวกับว่ามักน้องจากแท็กซี่แบบว่ายังมาแต่งยังมาขอมักแล้วก็ขอจีบแล้วก็ทำเรื่องขอดองถ่ายซินสอดแต่ยังได้น้องยังยังบ่พร้อมยังบ่พร้อมถ่ายรูกันก่อนถ่ายรูปกันก่อนประมาณจะปีน้องจะพร้อมเลยประมาณอีก อีกอีกปีหน้าอีกปีหน้าอีกปีหนึ่งเนาะโอ้กระทนได้ยะได้บอกไกวอดเออร์พี่น้องเลยพายอยากจีบอยากแต่งหรอปีนาน้องกับชิปเกาปีนาชิปเกาชิปเกาชิเขาปะชิปเกาลังสิเขาจะได้่ปีนาเข้าได้ปีนี้ยังเข้าม่ได้ไม่บ่นหรอปีนี้นะปีนี้ยังน้อยยังมันยังน้อยยังบุ้มน้อยรีบปะน้อยรีบปะยังน้อยสำนี้ยังไม่ทันป่้งเบิ่งไห้เบิ้งไม่ทันยังไม่ทันป่้งยังยังน้อยเหรอ บอถ่ายก็ขาใจพิดแต่ไม่ย่างมาทำปงชั้นนี่ย่างหน่อยชั้นนี่พี่น้องแต่ว่ายังบาทไงชั้นนี่ย่างมาทำปงอีกหน่ยวะย่างบาทันปงไม่ย่างไนาหน่อยมีลูกมั้งกกอนลาไปกันน้องๆกันไม่ย่างปงยา่าปูขาไม่ย่งยังมาทำปงไหมบ้านดอกห่ใจย่างทำปงนะย่งไปยาทำงย่างไปักซีเียง้าุ๊ หยาบ่าทำลายแต่บ่ทมัจีกเสียหน้าของน้องยังบ่มี่หยาบปงตามขั้นก็เลยยังบ่อยากได้แม่นโอ้เม่นบอมี่เม่นโอ้อือตาเลือพี่น้องเข้าใจผิดต่พุ่งแต่พื้นบางนึงนี่น้องจอยว่ายังบ่ทันปงแต่แท้ว่าหญ้าในนาเพิ่นยังบ่ทันปงว่าปี่นันเิ่นว่าเอาได้เนาะเอาได้นาะแสดงว่าปี่นันก็เคเนาะปี่นันก็มันปงระยะมีคนมาซอยและปีนี้ยังบ่มีปีนี้ยังบ่มีอีกหรล่า โดยแสดงงานน้องว่าปีหน้านี้เอาได้ปีนี้ก็ล่มได้เนาะล่มร่มก่อนร่มแต่ปีนี้ก็เอาปีหน้าเลยโอ้เมนเมนร่มแบบได้คบหาดูใจเนาะแมนเมนถ้าผู้ใดคุยดีก็ล่มพูดได้ครับกะเนาะผู้ใดผู้ใด้หักก็หักหักกลับเนาะโดยลักษณะไว้นั่นพี่น้องแสดงว่า พี่นาเนี่ยพร้อมด้วยเนาะพร้อมแต่งโดยโอ้เป็นอะไรดีมากกัดีครับอืมน้องแบบว่าซุนเอาคำมาคอมาแต่งฉันน้องน้องชิประยูนน้ำข้าวบอลหรือว่าน้องชิมาอยู่เออชิห้ให้ยคำมาอยู่น้ำน้องไปยูน้ำข้าวเลยยูน้ำพายน้ำบ่มีเน็สกินโอ้บ่มีแนวกินแม่ดิลอนตอนหย่ากับบุร้าย โอ้แสดงว่าตอนไหนไปอยู่น้ำทางขัวเนาะแมนแสดงว่าทาวา่าผู้บ่าวฟังไทยมากเขามาแต่งน้องไปอยู่นลำเขานหน่อยด้วยโ oh. อ้บ่าวบาแต่ฟังไทยฟังลาวเนาะ่าองมาเ<ห>นาะใจน่องทางเราเท่นั้นก็นคือกันคือกันเท่ากันวันเนาะอืมทอนใหนฉักคาดว่า,งอ,าองเราแต่แทะเบาแบบในนี้เลยพันล้านตอนไหนประมาณตันห้าสิบล้านขึ้นเก่าห้าสิบล้านคือเก่าโดยห้าสิบล้านคือเก่าคนหนึ่งเนาะสองคนสองคนมหาศิษย์ ผู้ละห้าสิบชั่ละห้าสิบผู้หนึ่งสองคนมันแท้จริงกระบอกฮ่นดอก์แท้จริงนะโมฮอดเนาะกับแตงแปงว่าคุยกันเนาะเมนสิบะมะมาณชิบะลานชาบลานนี่เนาะเอืมเพิ่งว่าก่อนนะพี่น้องเนาะแต่ว่าว่าวห้ต่อได้ว่าเพื่อต่อได้เพื่อเมนเนาะว่าเพื่อผู้ถือใจคนนี้มาว่าคนมันถือใจก็ว่าแพงแตาคนแบบถือใจกับว่าวผ่อนๆลดลงนะว่าลดลงอลไรก็ต่อกันยังไหนได้พี่น้องเลยคือว่าใกล้นี่ลดในประมาณสิบล้านได้อยู่บางที สองคนแมนสองหันยังเอาเออเอาไปได้นีด้วยสัสวหยอกน้องพี่น้องเลยทือว่าน้องกับชุว่าน้องอาหารชิปร้านเมืค่ํกับคอมมินต์ว่าโอ้คือแพงใสงใส่สังนี่นะมันบริแมนเนี่พี่น้องเพื่อนเพื่อนแบบเฝ้าเฝ้าเพื่อเมียนนะแต่ก็ต่อไปต่อมากที่ได้อยู่ประมาณชิปซาล่านนี่แหละวเป็นบบของใจโดยข้าวเต๋อกันเนาะงัวควายต่างหากเนาะแมนงัวควายต่างหากพี่น้องล้นล้วนเหมกันอยู่ในอาหาชิปเนี่แล้วเลยเนาะมาไทยเนาะเออก็ทือว่าบัแพงนะพี่น้อง ให้เข้าใจในกันมือนนี่เนาะเพราะว่าหลายๆคนมันก็ถามว่าค่ารองเท่าไรหน่องอ่อนหนงจอยเห็นนะน้องก็ว่าประมาณ3ามสี่หมื่นบาทเนี่ยพี่น้องต่วคนถ่าว่าเอาสองคนกับบวกรวมกันนะเนี่ยแมนบ่าวหนูจอยโดยแต่ตองแย่งของนอนคือเก่าเนาะแย่งแย่งของนอนคือเก่าขนาแบบเอาเขาเอาผู้บ่าวสิเอากะต้องได้แย่งโดยเอาสุดน้องตอนนี้คือนอนน้ำกันก็นนนอใช่ไหมแยังเป็นสาวเด้เออยังเป็นสาวบัดตอนในพวกอะไรต้องได้แย่ง เงยเกยยังเนเงยเกอย่างไ่อยากเห็นไ่ยากเห็นไม่อยากเห็นจีบอยู่ใกลๆก็จป็นยังเงกยครับเนอบอกจ้างไปของใคของมันเนาะจ้เต็มทีมันบอเออพี่น่องเือรมงมาปกหนาวเอล่นาวน้องไอไป่ทยหนอไป่ทยเออเขเจ็บ้อกเาเลยว่าปวดเบาไปเบาน้องไอไปไทยเลย ดี <Sen Heck no? S 2> สบายเลยที่มีของนาสบายอยู่สบายเลยน้องเนาะตัวสบายไร้เติบเป็นบ่กเงนยยมฝนเงยมรุงกะเขาสบายอืมพี่น้องยเนี่ยแต่ในจังหวัดเนาะดีแน่น้องในของนาพี่น้องสบายทีมงานเท่ามากเรื่องว่าแขกคนมากกะสบายเนาะสบายเมี่ยงกับผาปกอยากเอฟซีเอฟซีเบิ้งอยู่ได้เอฟซีว่าโอ้ยเพิ่นอยากเบิ้งอยู่เพิ่นนเาะเออ อากาศหนาวบนหอกหนาว่คือจหอคือบนในหนาวหนาวเละพลน่มาเปิดฝนตกอยู่ในหอกนองคือไงคือเกาที่มันจังมื่ออะไรบานนองฝนตกสามสมมือเลยสามมื่อชุดนองของปุเห็นยังเลยสมมือปไปเห็นยังตั้งแต่วันที่สิสมคุณสามันสิบแปดอ่สเจ็ดีบยังเลยน้องะโดนอ เช่นเรมดเเป็นท really. oh, ah oh. ี่เด oh. ียกเลยโอ้ยเสียหนายังมาทันแล้วตี่อย่างมาทันแล้วเธอโอ้ใช่ได้มายังไลยังเสียหนาเนาะเมนยังไลลพบ่หนาเลยไลฮกบ่ฮกแห้งฮกแห้งโอ้ใช่เมื่อกี้ยังมาทันปุ้งนี่ฮกเลยหนาขึ้นไหวที่น้องบอสไทยเนาะก็ขึ้นไหวเทน้องมันปุ้งเมื่อกี้นี่รือบ่โอ้จะได้ไหมน้องบ่ได้เชี่ผ่านมาเสียแต่ว่ามันก็ยังเอออนั่นเองทั้งย อากาศอากาศอากาศฝนตกเลยมันตร่งตลอดเนาะเสียหยาก็บ่ตายเนาะดยเป็นอะไรเมื่อคืนนีมบ่มีผู้ได้มาดินน้่มบ่บ่มีบ่มีเพราะว่าฝนตกฝนตกเขาบ่มาคั่นเวลาฝนตกเลยเขาจะบ่มาบ่หนอเขามาอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ลมเขาเป็นยังคือบ่ลมค่ะขี้ข้านขี้ข้านมาแล้วน้องล้มนั่นนั่นที่มากน้องมือหนาบ่ไทยนบ่ไทยเนี้ยเขามาเลยล้มเนาะ แสดงว่าเวลาฝนตกนี่เขามากันแต่ชุมนองมาเลยลูกเมนแบกขี้บันอย่างบัวบ้าแบกขี้ขันอย่างลูกน้องน้องนอนในม้วนแน่นอนฝนตกเนาะนเมนหนาวบอกชุมนองหนาวบอกหาวไยที่ปลูกกับอ้ยหายหลุดเลยแบบแบบแบบเวลาผมดเบามากนี่แบบเขาขึ้นมานั่งอย่นี่แบบเขายังนอนก็ได้บ้าน้องคันคันขันเขานอนเขาก็ลุกคันนั่งคันนอนพร้อมกันนี่ไม่ได้บ้าน้อบโบได้มันทิพย์ นอนดูซื้อนั่นนห่แม่นอนซื้อกันยังบ่ได้แต่แสดงนอนใกล้กันกับบัได้บ่ได้แสดงว่าคือกันกับชนเผ่าก็มังกรนาะงมัู้อชนเผ่าคือกันเลยคือกับน้องซาเตะอันนี้อันนี้ทางตาโอยเลยพี่น้องเอ้ยตาโอยนอนซื้อว่านั่นบ่โหแล้วจะเข้าเนกันเลยบ่โหแล้วซื้อจะเขาคันขันเท่าก็เงียกเงียกนิดหนึ่งพอติงนิดนิดหนึ่งให่เงี้แเงี้งี้บานึงหนึ่งมาเกิต่อมาอ๋อเนาะซื้อซาเตะมันก็มีเสียงเอะ เออบอกแล้วชุบน้องแสดงว่าถ้าว่าผู้บาลขึ้นมาเด่นนึกผู้ไดมาเด่นเขานอนลงแล้วชุบน้องตกลุกแม่ยนขันฮานอนแล้วก็ผู้บาลลุกมันก็ได้อยู่แบบนั้นนอนพร้อมกันในบัไดบัวไดนอนเห็นกันคือพร้อมกันนั่งนอนในบ่ได้แสดงว่าบ่ได้เฮ็ดยังกับบัได้อีกบ่ได้อืมันผิษที่อโบ่เคยพิษแต่พิษและเป็นแบบนี้กับชุบมาพิษอ่ะกินยังนนกิบ่งยมันก็บ่สบายเด็บ่สบายเสียงงัวควายอีกเสียงงัวควาย คือนองซาเตคือบกินกินแบเนาะกินแบะไยกินแบก็ได้บนน้องคือชนก็ได้อยู่แต่ว่ามันอิงตามบ่ดีด้วยไดมันบ่ดีบมันไดคันนี้แท้เลยม่นก so. ินเนงจังแหลวจังวิตง้วนกินงัวด้วยโอ้ใช่แว่าลุบได้ป่าพ่ายคันบดเห็ดยัีงนอนเฉยๆกินงัวนมันลุบเนาะติงยิยๆนี้ยเดียวม่ไรมอ้ไรเค้กกรดเฉ กอดในได้แบบนอนกอดในพิษแต่ได้เนาะแม่นอนเฉยๆกอดก็ได้บ่ได้บ่ได้คันเท้าลูกนะกอดได้เออลูกกอดตั้งใจลูกี๋ยวนี่กันได้เออท่นแบบนั่งคั่านในนั่งแมนถ้าว่านอนกอดกันนี่บ่ได้บ่ได้นอนเดี๋ยวนี้กับบ่ได้เออแสดงว่าผู้บ่าวตัวอย่างเราน้องอ้อยนี่กับผู้บ่าวเราขึ้นมาพร้อมกันนอนนี่ทำเบ่ปากไปยังเขานอนตั้งใจนอนก็ได้บ่บ่ได้บ่ได้หลักนบนได้ ตุ่มพะค่มมวยไปหยเห็นเนลย <sk ull ing> ก็เาาหาบวให้ฮดีเ่าวหูแล้วเาหู้เลยอ่ะจับ<ม>น้องกับพอ่เอเหมือนกันชุดวันวน้องก็หมักเขาหะนะมักแต่ว่านอาอ้องโบพร้อมเถื่อเอออยู่ในเฮือนเนี่ยโบพร้อมอยู่ในเฮือนอยู่นนังเราพร้อมอยู่เออแสดงว่าเนี่ยได้กรบห่าวไอยู่ในหน้นองเนาะแด้วยคันเทาลมซื่อๆนะได้อยู่กับเรื่องอื่นนะได้แต่ว่าเรื่องนอนน่บ่ได้เกิดจริงได้กะโบไ้น้องเนาะอยู่ในห้องเห็นไดก็บ่ได้แสดงว่ากันไฟยากโซเชียล้วเขาจูงงว่มา ไหวยุตนาเฮือนนะก็มานอนเลยนอนได้ปะแต่ว่ามันก็บ่คือมันก็อายโมเขาว่าเบื้งลุกเนะเอาไปนอนเถื่อนเลยก็เอางัวมาโอ้แบบนั้นมันบ่ได้เนาะบ่ไดรเนาะเป็นฮีดเนาะแม่นแมนโอ้แม่นแหลมพี่น้องพันไรหมักอะลิอยากอะลิเห็นได้เสียมันไปทางไหนไปทางอื่นทางอื่นเนาะเดี๋ยวไปบ่เป็นไปองเฮียนตีไปทางป่าโอ้ไปป่ากับไปทางน้าเนาะส่วนหลายบ้านน้องเขาโบเคยไปนอนป่าเด้ ไปโรงเรียนนอนใช่นอนเยอะนี่แหละล้มเยอะเมียนแม่กันแทกกับขมครอขมครออะไรจังไปนอนน้ำกันเมียนมันปุ่นเขาว่าได้ยินเขาว่าอยู่งเพียงไปอยู่เพียนเลยเนาะโดย ในบ้านบ่หายบ่มันมีระเบียบคือกันได้อยู่เฮียนได้น้องมีระเบียบได้น้องไค่เคยไปนอนเถื่ออันนี้ชมุวมานะอย่าเฮ็ดได้ปะนด้น้องเข้าหายกันเนาะยุ่งเฮียนเนาะเมนคันเขาหูเขาก็ให้ตอนมีระเบียบมันนเนาะบางบ้านในบ้านประกาศจะโทษเราคงในบ้านบ้านเฮาบ่เคยนะบ้านเฮาห้ามนอนเดยยุ่งเพียนผู้สาวโดยผู้สาวตะกี้เขาไปนอนแต่ว่าสินงสินนง ออกเลยส่วงอายุนึกยังมีอยู่ไปจัดโต๊ะจัดตังไปยังเขาเลยเขาเฮียนเพิ่มตี้บ่เฮปเ่าไงเพิ่มขึ้นผ่าคำนี่ใช้สเปโซเขาเหียนช่วงน้องยังเฮียนปฐมก็เห็นอยู่เขาจัดโต๊ะเด้เขาจะเป็นคู่ชุ่มน้องเขาเขาใจว่าเขาเห็นยังจัดโต๊ะน่ะกก็บูคือันเด้เขาเฮียนเพิ่มบ่ปล่าแม่นบ่น้องมีผู้บาดว่าสาวไปแม่นบ่กันว่าจัดเม่นเม่นบกกันว่าจัดโตเครื่อนมาเนาะโอ้ถ้าเตือนสาวมาเลยโตเรียบงามนี่แม่นโดนเป็นมาโตใกล้ๆแสดงว่าคันใกล้กันหรือว่านอนเฮียงกัน ลงมือบ่ลงมือกครับพิษเนาะโดยค<น>ันเฮาลุกเฮาลุกนะคันเฮานั่งนะสิสิอยู่ซําใดก็ได้ไดโอ้ไก่ซําใดย์ด้ว่ากอดกันสมมุติว่ากอดกันก็ได้เนาะโดยซํานี้ก็ได้ถ้านั่งชุบมือชุบมือทำ่าจากไปทางไปปตาไปไปโรงเรียนไปบันเอินไปบันผักนี่เฮาลงตารางตารางก็ได้บ่อยู่นี่ก็ได้อยู่ได้บ่เนาะนอกจากในห้องนู่อในเฮือนตารางเฮือนกระได้บ่ได้เนาะได้แต่ว่าสมเฮาน้ะบ่เคยเออมันน้องบ่เคยแต่ว่าทําแบบนี้ของประเพณีหั่นน่ะ เนาะไปด้านเนาะโอ้แสดงว่านอกจากยูเพื่อนในพวเห็นทางมังกองเนาะเขาเสียแบะหรือว่าเสียยังไปเรื่อยๆกันเลยอ่ะคือชุนดองในเสียแบะเนี่ยก็แล้วว่าเลือกหมูมันกะมันมันก็ยังบสบายแต่ว่าสบายใจ่นตอีบ้านเฮาบ่เคยได้คือสาวบ้านเตได้บ่เคยเขานอนจักเถื่ออืมอืมบ่เคยนอนอยู่เฮ wow. ือนแม่น ใช่ไดมว่าขนอดน,นี่ต้องเสียมีแต่งัวหรือคขั้วอย่างเดียวเนะาะด้วยจังแนวโอ้แต่ว่าบ่กเเคยได้ยินว่าขันชนไหนขันแบบชุมมติว่านอนนํากันไนพอแม่มหมหูเรือ้อืนม่หู้แล้วมีแนวเป็นไปบ่ด้วยมันมีเจ็บเป็นเนจะ็บไข่บ่หรือเป็นอะไรเจ็บเป็นเป็นไข่ดยเป็นไข<อ>่น,ขนี่เป็นนักหรือเป็นธรรมดาก็นักโลเลกับแบบพอนอนนําผู้เบาอยู่เฮือนดีโอ้ผู้ใดผู้ใดเป็นไข่เป็นนาา พ่อแม่หรือวยาติพี่น้องเล็กโตแบบผู้อันนี้เองนะบ่เป็นยังบ่แม่นเพขาได้จากจีหเฮานอนเขาไปไปดูหมอบ่แม่นเขาไปดูหมอคขาขันย่างฮาวสบายดีเขาก็ไปไปดูน้ำหมอแล้วก็หมอก็บอกหมอก็บอกแม่ผู้นี้ผู้นั่นผู้นั่นก็บอกช้อยนั่นนะผู้บ่าวยู่เฮือดโอ้แบบนั้นเนาะโด้วยในนามว่าเคยเด้อแสดงว่ามันออกในหมอเขาหรอเนาะโด้วยเลดโดยเล ถือว่าตัวบะได้นี่บ๊วบุได้ตัวบุได้ตัวบุได้แต่มถือว่าโอ้สมควรในเหตุทางมอนะองนนอยู่อันนี้เป็นความจริงเลยหรือว่ายุงเหียแ่ก็บอกเป็นอย่างนอกจากเพื่อนแต่วิภัชหูเหีกบมัมนขายบนน้ำอีูเนาะแต่ถ้าเขามีลูกนะเขาสิหูเออบอกระตอนนั้นบอว่าแต่ไพ่กับหูกันแน่บุไยเนาะนกันมีลูกนะ เออมีลูกมีหูไอ้ยมันใหญ่เน้อมันใหญ่สนิ่งแต่ว่าน่องนี่นายใหญ่ชิสเด้อเพราะว่าน้องน้องใหญ่ซ้ำได้กันแน่กันน้องกินดีมมันพูดกินดีมทิใหญ่จริงซ้ำนี่แล้วน้องซ้ำนี้ทองนะแสดงว่าเหีบชุ่มน้องนี่คือทางโต้หนี่แม่นขันโมเชียงงัวหรือเชียงควาหนี่โมแล้วเนาะโมวิทโดยแล้วกรบอกสบายใจชั่วโมวเซียดื่นเนาะโดยแสดงว่าต้องได้เชียงงัวเชียงควารเนาะหลังจากที่ว่าเซียนั่นเนี่ยในปั๊บไหมกันนี่บอเงินเงินนี่บอไม่มีเงินนั่นบอแม่นขัน คันบอดีเอากันดิเสียปลาแบบเสียปลาเนาะโดยท่าเอาก็เล้วยนี่เสียแต่แบกแล้รอ่วเรื่องง่วงอะไรก็แล้วเมนแบกยะไนั่นเลยคันทาวาก้าเอาเน้อโดยทาวาบ่เอานี่เมนต้องเลยเสียงัวกับเสียเงินอีกประมาณเท่าได้ต่ำป่ะบ่เคแเลยน้องบ่เคยดิบ้านน้องบ่เคยบ่เคยมีบ่เคยมีแสดงว่าผู้ว่าวเช้ามันก็มีระเบียบอยู่ได้มาบ่ทศไยมีมีระเบียบแปลว่าบ่นอนอยู่เฮือนเนาะเออบ่แบบ ผู <One input> you? ้สาวเนาะเป็นระเบียบคันเพื่อผู้บ่าวนี่ยเนี่ยได้เข้ากับเอาเลยเนาะเรื่องดีชาติไม่ก็บบริชนเนาะคันผู้บ่าวเนาะจะไดงว่าทั้งผู้สาวต้องมีสติและมีระเบียบตัวเองเนาะผู้ปรเหิดประคองเป็นองไรพี่น้องเอลยล่ะคตาเหาถ้าเหาบ่พร้อมเขาก็เห็นยังบ่ได้เขาบอกกันเนาะเขาบริษัทคืนต่อคืนใจกันจะได้ว่าผู้สาวต้องสติการผู้สาวแบบมั่สติผู้สาวแบบใจลอยไปนั่งก็ถือวะกานผู้สาวหมกมุนกาผู้สาวหมกมุนนี่ยหนึ่งก็ไปเลย เมนบ่เมนจะได้น้องบ่บังมวลก็มักคือกันเออมักโยเนาะน้องจอยบ่บังมวลมั้งไงบําบังมวลแต่ว่าบ่ได้แบบนั้นเออถ่ายแต่งใส่แป้งกางแน่แหละจังคอยยังอยู่จังนอนนำกันเนาะโดยอืมแต่จุดตามกดตามไม้พี่น้องเลยก็คือตามที่เฮาได้ล่มได้คุยกับน้องแล้วพี่น้องเองนี่ต่างมาน้องกับมักยอกมักนี่กับหน้ากล้องเนาะก็ตามที่ได้ถามน้องๆอะไรพี่น้องเอยเนาะถือว่า สมควรนู่นมาพี่ไนน์นู่นที่ว่าขีดว่าคล้องระวางทางมั่งกองแล้วก็ทางตาโอยตาโอยพี่น้องอันนี้ไม่เปรียบเทียบอิ่งตามแต่เรารอบครัวเนาะมันแตกต่างกันบางคนเชียเป็ดเชียไกใเรื่องงื่อลูกคว้ยเลยแล้วแต่เออกระแล้วนะบางคนกับโบเล่เขนเชียปลาเนี่ยอยากนักมันบอก้าอยูท่านอนน้ำกันเลยเฮาเชียเงินปลาเนี่ยอยากนักมีคว้ยเนี่ยแหละก็มีเงินมีน้องเลยถ้าว่านอนนอนแล้วต้องได้เอานี่แจ้งมันโมแพงอีกเหมือนโมแ่งทีว่าเฮากับทามหน่องกันไล่เติอพี่น้องเลย เปียบเทียบหรือว่าสมเทียบระว่างทางสองเผ่าระวางมังกรลวก็ตาโอยพี่น้อยก็ถือว่าเหตุข้องพันกันไข่กันแต่ว่าบลคืออีกตามบุคคนอีกตามขอบขั้วอีกว่าจนว่าคือทางมังกรคอนเชียแบบเสียงมูแล้วก็แล้วนะถ้าว่าทางตาโอยก็ต้องในเสียงงวอย่างเดียวพี่น้องเลยคือว่าเหตุพันกันนักและก็ต้องในเชียงเงินอีกสําหรับที่ว่า อยู่นอนน้ำเนี่ยบริษัทแทงงานนะเดี<ฮ>๋ยวโบเอา,าเนาะแม่นบมอนโดเกันไป<ด>เป็นเชียรเงินวะเป็นเชียรอย่างของลายเพี่น้องเลเพระาะว่าสิบพันเป็นพี่น้องกันนี่ชนรายพี่น้องก็ถือว่าถาหักตาแพงกันมิได้แต่แตงแปลงกันเลยเนาะเชียรแต่หมูกับง่วนแหละโอ้เชียรแต่หมูกับแบ่แหละก็แล้วเนาะคันเชียรปลาอยากนักหนึ่งพี่น้องเลยโอ้เหตุข้องมันก็ถือว่าแต่ละบบอลนาทีกะโบคือกันพี่น้องเลยเข้ากับไปศึกษาเฮียนหูครับหลายบอลไอพี่น้องหูไปน้ำกัน คลิปนี้ก็จะได้ปิดไปซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องเลยขอมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนื้อที่ว่าติดต,ตามมาเบ่งกับชมเันแล้วจัค,คลอกกันไหมชุบน้ำพี่น้องเลยบายบาย thank you <laughs>